ถ้าคุณกำลังมองหาประกันทุกชนิดที่สามารถซื้อได้บนโทรศัพท์มือถือ เจ็ดสองสี่ คือคำตอบที่ เจ็ดสองสี่ มีประกันมากมาย ทั้งประกันโควิด ประกันรถยนต์ ประกันมอเตอร์ไซค์ ประกันการเดินทาง ประกันอุบัติเหตุ ประกันสุขภาพ ประกันอัคคีภัย คลิกลิงก์ทางด้านล่างนี้นะคะ ท่านก็จะเข้าไปเจอกับรูปภาพของการเอง แล้วก็เลื่อนลงมาทางด้านล่างนะคะ ก็จะเจอกับเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ท่านสามารถโทรหาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามเบอร์นี้นะคะ ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า หนึ่ง สี่ สอง หก เก้า ค่ะ พร้อมให้คำปรึกษาทางด้านประกันภัยทุกชนิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะส่งเป็นกรมธรรม์เป็น e-policy เข้าไปทางอีเมลที่คุณได้ให้ไว้ และก็จะมี เอส เอ็ม เอส ยืนยันความคุ้มครองเข้าไปทางโทรศัพท์มือถือนะคะ เจ็ดสองสี่ ประกันออนไลน์ที่สามารถทำได้ครบจบบนมือถือเครื่องเดียว สนใจสมัครเป็นสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษมากมาย คลิกที่ลิงก์ทางด้านล่างนี้นะคะ